เอาละครับช่วงนี้ไปเล่กันที่โคนกันบ้างกับพี่เบาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของไฟป่าทะเลน้อยนะกระรุกพื้นที่เฝ้าระวังรับน้ำป้องกันเหตุไฟป่าพลุควนเคร่งครับอ่าพลุทะเลน้อยนะครับ
ครับ อืม ครับ
โดยทางด้านนายเพิ่มศักดิ์คงแก้วครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้านะครับลงพื้นที่ติดตามปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆตามแผนเฝ้าระวังตรวจสอบรับน้ำเพื่อป้องกันเหตุไฟป่าไฟไหม้ป่าพรุนะครับโดยทางด้านของนายประกาศสิทธิ์ห่อจันวัวนาสถานีควบคุมไฟป่าทะเลน้อยแกกโบเจ้าหน้าที่ควบคุมไฟป่าทะเลน้อยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าสตูลเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าสี่พังงานะครับได้ออกลาดตระเวนสังเกตการณ์การเกิดไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีบริเวณบ้านควนโทนะครับหมู่สิบตำบลแหลมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ครับ อืม อืม ครับนอกจากนี้ยังได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกประชาสัมพันธ์เชิงลุกแบบขอประตูบ้านทุกหลังคาเรือนพร้อมทั้งทำความเข้าใจให้ความรู้เรื่องไฟป่าข้อความร่วมมือในการป้องกันไฟป่าและรณรงค์ให้ชุมชนเกิดความเข้าใจทราบถึงผลกระทบหากเกิดไฟป่าขึ้นและได้แจกโปสเตอร์แผ่นพับคู่มือหนังสือความรู้เรื่องไฟป่าให้กับราษฎรทุกหลังคาเรือนเพื่อรวมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ป่าพรุควนเคร่งควบคู่ไปด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับในช่วงนี้ฝนตกลงมาบ้างเป็นระยะแต่ทางเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอบต.เคร่งก็ได้วางแผนโดยตั้งจุดเฝ้าระวังสังเกตการณ์การเกิดไฟป่าและลงทะเบียนการเข้าออกของราษฎรที่เข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าพรุควนเคร่งด้วยนะครับ
ครับ อืม
ทั้งนี้จากการตรวจวัดระดับน้ำรอบป่าพรุควนเคร่งในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยฝั่งจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของสถานีจำนวนสิบห้าจุดขาเฉลี่ยระดับน้ำพรุควนเคร่งวัดได้ลบ สองจุดสองศูนย์ เซนติเมตรในรอบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงฝนตกเล็กน้อยเหตุการณ์ปกติแต่ยังไม่พบการเกิดไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบแต่อย่างใดนะครับอืม
ครับ อืมนะครับก็เป็นปัญหาต่อเนื่องจากภัยแล้งที่ผ่านมานะครับแต่ตอนนี้ฝนมาแล้วครับพี่บ่าว
ครับ อืม
น่าจะช่วยให้มีความชื้นขึ้นมาได้
ครับ
แต่ว่าต้องเฝ้าระวังไว้นะ